ไบรท์ เฮลั่นได้เป็นคุณน้าป้ายแดงอวดหลานสาวคนแรกของบ้าน ย้อนกลับไปเมื่อปี 62 หลังจากที่น้องไบรท์ พิชญทัฬห์ จันทร์พุฒ ขอลาแฟนข่าวรายการเรื่องเล่าเช้านี้ เป็นการชั่วคราวเพื่อบินไปร่วมแสดงความยินดีกับพี่บุ๊คพี่สาวสุดที่รัก เข้าพิธีแต่งงานกับเจ้าบ่าวนักธุรกิจทำไวน์ที่ประเทศฝรั่งเศส ล่าสุดในวันนี้ผู้ประกาศข่าวสาวคนเก่งก็ได้เผยข่าวดีอีกครั้งเฮลั่นจะได้เป็นคุณน้าป้ายแดงแล้วหลังจากที่พี่บุ๊คได้คลอดลูกสาวคนแรกชื่อว่าน้องทีน่า โดยไบรท์ได้เผยภาพน้องทีน่าหน้าตาน่ารักน่าชังพร้อมข้อความว่า หนูชื่อเด็กหญิงทีน่าเป็นลูกสาวของแม่บุ๊คกับพ่อนาธานค่ะ จมูกหนูโด่งมาตั้งแต่อยู่ในท้องแม่เลย และตัวหนูใหญ่มากจนแม่แทบจะเดินไม่ไหว ออกมาข้างนอกหนูก็ตัวใหญ่สุดในวอร์ด ร้องเสียงดังเพราะหิวตลอดเลย ฮ่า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  น้าไบร์ทบอกว่าจะคอยเป็นพี่เลี้ยงหนูด้วย หนูขอบคุณพี่ๆทุกคนนะคะ ที่ต้อนรับหนูสู่โลกกว้างใบใหม่ค่ะ ขอร่วมแสดงความยินดีด้วยนะคะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ อย่าลืมกดติดตามค่ะ